รหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ มีการปะทะกันที่ ฝั่งสปป.ลาว แล้วก็มีหัวกระสุนมาตกที่ ฝั่งไทยนะครับผม เขาบอกว่า อีกข่าวหนึ่งนะครับ เขาก็นำเสนอว่าคาดว่าเป็นคาราวานติดอาวุธขนยา ยิงสนั่นดอยผาตั้งภูชี้ฟ้าปะทะทหารลาวดับอย่างน้อย2นาย ลาวเสริมกำลังตั้งยานหุ้มเกราะ เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลลุยปราบกองกำลังติดอาวุธ คาดเป็นคาราวานขนยานรก ปะทะทหารลาว ค่ายภูผาหม่น ยิงกันสนั่นหลายระลอก ตั้งแต่พรมแดนดอยผาตั้งภูชี้ฟ้า กระสุนตกทะลุหลังคาบ้านฝั่งไทย ทหารลาวเสียชีวิตอย่างน้อย2นาย กรณีที่ทหารสปป.ลาว ได้ยิงปะทะกับกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย บริเวณค่ายภูผาหม่น เมืองปากทาแขวงบ่อแก้วสปป.ลาว ตรงข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่4พฤษภาคม2568นี้นั้นนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าทหารลาวเสียชีวิตจากการปะทะอย่างน้อย2นาย หนึ่งในนั้นเป็นทหารระดับหัวหน้า อย่างไรก็ตามหลังการปะทะทหารลาวได้เสริมกำลัง ทั้งยานหุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์ ลำเลียงพลเข้าไปปราบปรามกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวอย่างหนัก จนสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ โดยมีรายงานว่าสามารถจับกุมกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวได้บางส่วนด้วย แต่ไม่มีรายงานฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต ด้านชกทพ31ชกทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมืองยังคงวางกำลังเฝ้าระวังความปลอดภัยอยู่ในฝั่งไทย หลังจากช่วงปะทะได้มีลูกกระสุนขนาด 7.6 มม.จำนวน1หัวตกทะลุหลังคาบ้าน พื้นที่หมู่บ้านร่มฟ้าผาหม่น หมู่ที่ 15 ตำบลปอ จนได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย จนทำให้กองกำลังผาเมือง ได้มีหนังสือแจ้งเตือนไปยังฝ่ายแขวงบ่อแก้วแล้ว ที่nai phonนำเสนอคลิปที่แล้วนะครับผมรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับกลุ่มขบวนการที่ปะทะกับทหารสปป.ลาวดังกล่าว คาดว่าเป็นขบวนการขนยาเสพติด ที่มีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมากพร้อมอาวุธ เมื่อพากันเดินผ่านเมืองปากทาซึ่งติดกับแม่น้ำโขงระหว่างแขวงบ่อแก้วกับแขวงชัยบุรี แล้วพบกับทหารลาดตระเวน ทำให้เกิดการยิงปะทะกันขึ้นอย่างหนัก เนื่องจากจุดดังกล่าวเป็นทางเลียบชายแดนประเทศไทย ซึ่งขบวนการค้ายาเสพติดอาจอ้อมการป้องกันของเจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปในสปป.ลาวรวมทั้งไม่เคยมีกองกำลังติดอาวุธ ก่อเหตุถึงขั้นโจมตีทหารในเขตแขวงดังกล่าวมานานแล้วก็คงจะอ้อมหลบ เจ้าหน้าที่ไทยด่านไทยนั่นนะครับผมดันไปเจอ ทหารลาดตระเวนของสปป.ลาวนะครับ ก็เปิดเลยเปิดฉากปะทะ ปรากฏว่าตามข่าวนี้ทหารของสปป.ลาว เสียชีวิตไป2นายนะ แต่ไม่มีข่าว การเสียชีวิตของฝ่ายติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายนี่นะครับ แต่โดนจับกุมบางส่วนนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ